ปิงไปយើងអាតោ
สวัสดีครับทุกคน
โต
อยู่กับผมช่อง Do มันทำนะครับทำไปเรื่อยนะครับ
សាត់នំតោអាត្រេ
วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ โอ้ มันลงยาก พาทุกคนนะครับ มาหว่านแหเนี่ย เอาละครับ โอ้ยลงยากใช่ไหมเฮ้ยเหี้ย นี่ครับ เฮ้ยไม่ใช่หว่านนะเรียกว่าลากใช่ไหมไล่นะครับ แล้วก็ไปเลย เย้นี่แหละ ใช่ทอดกรอบ อร่อย
พลิกมาอย่างไร
เริ่มเครียดแล้ว ว่าจะกูรักพลิกไอ้เวรเนี่ย
กองเชียร์ครับกองเชียร์ มันไม่มีโดนเลยเหรอ มันมีตรงไหนอีกไกลไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายสถานที่นะครับ ณ จุดนี้ปลามันไม่ค่อยดกนะครับ เดี๋ยวมันย้ายดีกว่า <coughs> บรรยากาศดีแถวๆนี้ เออเอออะไร
อ๋อนี่ ไม่เอา
เฮ้ยลองน้ำจิ้มหวกไงขี้เหล้าเลยวะ
น้ำตามครับ
อ่ะจับดิ
โซบอส
ตายหาไป
สมัยไหม
เออก่อนมาแล้วครับแต้มหนึ่งโอ้ใสสวยอยู่ต้มโอ้
กูจะเล่นให้มึงสักที
อุ้ยมาว่ะเนี่ยครับทอดกรอบอร่อย กูน่าจะเอาครุมันไว้นี่วะ ยัดใส่ไข่แล้ว ลากไป หักแว่นสวยๆนะครับ หักแว่นงามๆ โอ้ย น้ำ ใหญ่ปะ เราได้กันยี่ ขอร้องไหวนู่น ขอโทษ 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 เวียน เออ โอ้โห รองเท้าไอ้เหี้ย
เอ้ย จิ้มใส่บางตัวนั้นเฮ้ย
ทั้งหอยทั้งปลานะครับ โอ้โห ไอ้ต้อมรองเท้าออกหน่อยดิ
ข้างล่างเต็มเลย
ได้ ได้ต้ม ได้ต้ม ไม่ต้องราดพริกแล้ว ไม่ต้องราดพริกแล้ว ต้มดีกว่า
เราทำก่อนแล้วสัตว์
<laughs> เฮ้ย งูวะนั่นน่ะ อุ้ย นี่ครับ ปลาที่ผมไปหามานะครับ เจ๋วเจ๋ว นะครับ คนที่ไปหามานะครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวไปรอดูว่าผมจะทำอะไรกินนะครับ ขุดเกล็ดขุดเกล็ด
กินกองนะ มันมือโต บอดกี่หัดอ่ะ เวอร์
อ้าว อู้ยมดแดง อุ้ยเหี้ย อ้าว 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 มันไม่มีไข่ใหญ่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับได้ตัวมดแดงครับเอาไปใส่ต้มนะโอ้โหดู นี่ครับ ต้มปลากันครับ ใบมะกรูดนะครับ โอ้ย นี่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ประมาณนี้ครับ นั่นไงร่วง เดี๋ยวชุดนี้ผมจะ เก็บไว้ต้มนะครับ จะแบ่งเอาไว้ทอด กรอบๆกินกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรที่ผมต้มไว้นะครับ มีข่าตะไคร้แล้วก็หอมแดงนะครับ เดี๋ยวจะใส่ปลาลงไปเลย ปลาดุกนะ นี่นะครับ ไม่คนนะครับ
เลยก็ไม่ถอมีแต่นักบิด
ตัว
เรือทอดได้เวียมันมีกระดูกไงมันกระดูกมันกรอบด้วยไง
มาจ้า
รู้สึกเลยลูก
ครับทาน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 ต้มปลาที่เราอุ้ยดูไข่ ที่เราไปหากันมานะครับที่สุดก็ สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ อ้าวพี่เบง
ข้างยกมือช้อนโอยเลย
นี่ไง อ้าว เลย
รีวิวนะคะรีวิว ไตรบังปิงเด้อ
อดจับ
อดจับ
เอาซี่จับเหรอ
อดจับ ปอปอเธอปอ
ไอปอเนี่ยน่าจะเหนื่อยกับเพื่อนเลย
ส่วนฝนเลยจ้ะกินจ้ะ
นอนค่ะ
ค่ะ
นอน
ย่างเต๋อชอบสันเด้อ อันนี้อาราบานี่
ตัวนั้นเนี่ยปลาดุกเนี่ยทั้งตัวนะได้แค่เนี้ย
สวยยังวาสนาดีเนี่ยคะ
ขีเนื้อบานกลอสนี่
ก็เอ้ย
บีรอซีเรื่อย
เออ ที่อื่นอดอยากนะนี่
ๆบ้านกลอสซีนี่
เมียนไทย
สอบไหนซี่สมุกกระทะ
อันนี้ไตรเสดยนี่ อันนี้ไตรเสดย ไตรซา
ปลากระมัน
ไตรกระมันเด้อจ้าแต่มาชิมไตรกระมันถ้า
ปลากระสูบ
เวรสชาติอย่างจะนาเด้อ
พี่พูดเหมือนอาจารย์อาจารย์เลย
ยายบาน
แต่ยังก็จะเอาเวนของเจริญเด้อต้องโทษอะไรจะเอิงเจริญจะต้องโทษออด
โทษปิง
เออโทษปิ้งบอก
ปิงจับตะไตร
จับไตรโอ้ยเมียนแต่ไตรจะเอิงเลยโฮกยา
รอแดกพี่บอกพี่อ่านพี่คิดในใจนะคือไอ้เหี้ยรอแดกได้พูดมากเลย
ตั้งใจเมียนแต่จะเอิง
นี่มันงูเตื้อเฮ้ยบ่เลี้ยงจึงเฮ้ยนี่มังเฮ้ยตอนนี้เฮ้ยนี่ เลี้ยงจึง
แซ่บคือเก่า
เออ
ยูสู้เรื่องที่บอล
ใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรคะ
เขาเกียรติจ้า
ไตรนี่มีโปรตีนอ่ะ
เต็น ก็จะอันตราย
มีปลากดอยู่ปลาเข็งอยู่นี่ ไอ้ดูแล้วจะเอาให้มึงไง อ่ะ
ไตร
เขาน้อยใจผมเปิดคลิปไอ้ดูมันทำให้ดูทั้งหมดอ่ะ เฮ้ยไม่มีสักกูคลิปกูสักคลิปเลยวะมีแต่พี่ปิงมีแต่พี่เก่งอยู่อย่างเยอะเลย
ไปเก็บลูกยางไงสุกยัง อ๋อสุกยังลูกยางอ่ะ
ยัง
ยังเหรอ
ไอ้เบนไปดูแล้วเมื่อวานซืน
ไปดูทุกวันเลยบ่ อย่าไปดูวัน
ติดใจตอนแรกบอกว่าอร่อยพี่ ทุกอย่างอ่ะตุ้มกุยอ่ะ
กุยอ่ะ
ผลนั่งอ่ะ
เลยน้องอุ้มมั้ง
เอ้ยอย่างน้อยตรมใจตายเอ้ย
ไม่จะปรับ
พี่กินแล้ว
เกิดตั้งแต่โฮมเด้งรึงค่ะ
โอเคครับผม
ได้ตู้ที่พี่
ภารกิจนี้เป็นอันสำเร็จนะครับ
เฮ้ยพี่
อะไร
ออดด้วยถ่ายออดด้วย ออดอย่างมี
เยอะแล้ว
น้องคนใส่ก็จะอดมั้ง
พี่อิงขอบคุณปลาดุกจากพี่อิงนะฮะ
เออว่ะก็ว่านึกว่าปลาอะไร
ปลาดุกตัวละ50 บาทนะฮะ
คอยฉัน
ใช่ปะคักปะไทยเอลี
ขนาดน้ำยังอร่อยอ่ะ
หนูอร่อยเพราะปลาดุก
ถ้าเกิดต้มปลาน้ำไม่อร่อยก็จบแล้วไม่มีใครกินแล้วต้มอ่ะ
แน่ๆขอกินปลาพี่อิงหน่อยนะคะ
ใจ หงายดิหงายท้องนี่ อยากหงายท้องมั้ยล่ะ
คนเนี่ยเออ ดีนะกูแดกก่อนเลยเนี่ย เอาไปไหน
ยายอร่อยต้องใส่พริกลูกโดดนะจ๊ะ
ใช่
มากินด้วย
คนเต็มเลย
บอกมาหากิน
อย่าโดนเดี๋ยวแรงนะนี่ขาหัก
นี่จ้าปลาพี่ปิงจ้าโอ้ปลาพี่อิง มาไกลจนถึงมาจากอะไรนะน้องใหญ่
ไง
ได้ปลาตัวเดียว
เออ
คุ้มไหม50 บาท
ไม่ได้ด้วยเซ็ตโจรเยอะเลย
ไม่คุ้มตอนไม่ได้กินนี่แหละ
โอ้นี่แหละคุ้มคุ้มที่ได้กิน
เออคุ้มที่ไม่ไปแล้วไม่กินไม่ทำอะไรเลย
อร่อย
ครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องดูมันทำครับผม บ๊ายบาย จุกรู โอเค
ยัง
มาแล้วผม
ยังให้